กองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มีต่อไปนี้ครับ การพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ทางหน่วยได้ดำเนินการโพสต์ยอดเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อเนื่องโดยมียอดโพสต์ในเดือนนี้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ข้อความ จัดชุดถวายความปลอดภัยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประทับณพระตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ด้านกำลังพล จัดกำลังพลร่วมสวดมนต์ในทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์ตามนโยบายของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม การฝึกนายสิบใหม่ในการใช้เครื่องมือทหารช่างเพื่อให้น้องนายสิบใหม่มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านงานทหารช่าง การฝึกวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการของหน่วยเพื่อให้ทหารกองประจำการสามารถปฏิบัติงานช่างได้หลังจากปลดประจำการ ให้กำลังพลทำบุญตักบาตรตอนเช้าตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลและหน่วยผลการปฏิบัติในทุกวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นำกำลังพลของหน่วยร่วมออกกำลังกายในทุกวันพุธของสัปดาห์ตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อให้กำลังพลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยผู้บังคับกองพันทหารที่สามร่วมพิธีเนื่องในวันทหารผ่านศึกโดยมีแม่ทัพน้อยที่สองเป็นประธานในพิธีเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับทหารผ่านศึกณห้องศรีพัชรินทร์ลานหน้าสโมสรร่วมเรืองชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารช่างที่สามร่วมกิจกรรมโครงการเดินเพื่อสุขภาพแม่บ้านครั้งที่สามเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพและเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคณะแม่บ้าน ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามเป็นประธานในพิธีประดับเลือดชั้นยศนายทหารชั้นประทวนจำนวนสิบสองนายและได้มีการให้โอวาทให้พรแก่กำลังพลที่เลื่อนชั้นยศเพื่อเป็นการแสดงถึงความขอบคุณให้กับกำลังพลที่ร่วมกันปฏิบัติงานให้แก่กองทัพบกได้อย่างดีเสมอมา ร่วมพิธีประชุมเพลิงศพมารดาของจ่าสิบเอกทวีรัตน์ทวีอิทธิคุณกำลังพลของหน่วยซึ่งมารดาของกำลังพลได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันโดยทางญาติได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ณวัดบ้านทรายตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีรองผู้บัญชาการทหารบกเข้าตรวจเยี่ยมรับสมัครคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอด้วยระบบออนไลน์โดยมีแม่ทัพภาคที่สองให้การต้อนรับโดยในวันนี้ทางกองพันทหารที่สามกองพลทหารราบที่สามได้ให้การต้อนรับน้องๆที่สมัครเข้ามารับใช้ชาติเป็นอย่างดีผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้จัดการ พี เอ็กซ์ สาขากองทัพภาคที่สองเข้ามอบสินไหมทดแทนให้แก่ครอบครัวพลทหารโดยมอบเป็นจำนวนเงินจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทให้แก่ครอบครัวน้องพลทหารเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจจัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนรอบพุทธศาสนสถานค่ายสุรารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนื่องในวันมาฆบูชา สิบหก กุมภาพันธ์แม่ทัพภาคที่สองนำกำลังพลและครอบครัวหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ นำกำลังพลเข้าร่วมทดสอบร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อให้กำลังพลมีการพัฒนาในด้านความแข็งแรงของร่างกายอยู่สม่ำเสมอโดยการดำเนินการทดสอบร่างกายในครั้งนี้ดำเนินการทดสอบจำนวน สาม ท่า ท่าดันพื้น ท่าลุกนั่งและวิ่งระยะทางจำนวน สอง กิโลเมตร นำกำลังพลของหน่วยร่วมสวดพระอภิธรรมศพและประชุมเพลิง ภรรยาของร้อยตรีประมวลพันอินจองกำลังพลของหน่วยพร้อมทั้งทางหน่วยได้มอบเงินสวัสดิการช่วยเหลืองานศพให้กับครอบครัวกำลังพลเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลและครอบครัว ด้านยุทธการ การฝึกเป็นหน่วยเบื้องสูงภาคกองร้อยในที่ตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยทางหน่วยได้ดำเนินการนำกำลังพลเข้ารับการฝึกจำนวนหนึ่งกองร้อยเพื่อให้กำลังพลได้เกิดความคุ้นเคยในวิชาที่ทำการฝึก ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามเป็นประธานในพิธีตรวจสภาพความพร้อมรบในห้วงการฝึกเป็นหน่วยเบื้องสูงภาคกองร้อยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สอง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา การฝึกเป็นหน่วยเบื้องสูงภาคกองร้อยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยบูรณาการการฝึกเป็นหน่วยผสมเหล่าราบเหล่าม้า เหล่าปืน เหล่าช่าง เหล่าสื่อสาร เหล่าเสนารักษ์ และเหล่าทหารม้าลาดตระเวน ตามแผนเผชิญเหตุกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สอง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการฝึกภาคกองพันผสม ณ สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สอง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามเข้าตรวจเยี่ยมการฝึกของหน่วยกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามโดยดำเนินการเข้ารับฟังการฝึกของหน่วยตั้งแต่ในที่ตั้งของหน่วยจนถึงนอกที่ตั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยบูรณาการการฝึกเป็นหน่วยผสมตามแผนเผชิญเหตุกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองเพื่อเตรียมความพร้อมในห้วงการฝึกภาคกองพันผสมณสนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สองอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ด้านการส่งกำลังบำรุง การจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับกำลังพลของหน่วยตามนโยบายของผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สาม จัดชุดช่างสนับสนุนซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ภายในกองทัพภาคที่สองเพื่อให้ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวสามารถปฏิบัติงานได้จนเสร็จภารกิจ ดำเนินการติดตั้งนั่งร้านเข้าปรับปรุงหลังคาของอาคารลานนวมินทร์สวนน้ำบุ่งตาหลัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นำยุทโธปกรณ์ของหน่วยนำมาผลิตน้ำดื่มสะอาดและฟรีเพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลของหน่วยและเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับกำลังพลจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วยเข้าสนับสนุนกองสพบกองพลทหารราบที่สามโดยในการขุดลอกและปรับพื้นที่เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา สนับสนุนกำลังพลเข้าทำความสะอาดเรือนพักรับรองบ้านแม่ทัพภาคที่สองผลการปฏิบัติในทุกวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดรถโกยตักล้อยางวันโวในการเข้าสนับสนุนชุดปฏิบัติการโรงพยาบาลค่ายสุราษฎร์ธานีโดยดำเนินการเข้าเก็บวัสดุก่อสร้างผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ดำเนินการซ่อมแซมและทาสีป้ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณกองพลทหารราบที่สามตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ร่วมกับหน่วยข้างเคียงเข้าดำเนินการขุดบ่อกักเก็บน้ำตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งณบ้านมาบเชื่อตำบลปักธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาผลการปฏิบัติอยู่ในห้วงการดำเนินการ สนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการย้ายต้นไม้ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาผลการปฏิบัติอยู่ในห้วงการดำเนินการ ด้านกิจการพลเรือนจัดกำลังพลของหน่วยในชุดจิตอาสาจำนวน สิบสาม นายเข้าสนับสนุนกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดป่าสารวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยดำเนินการขนย้ายแผ่นหินปูนจำนวน สามร้อย แผ่นพร้อมทั้งพัฒนาพื้นที่และบริเวณโดยรอบผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดำเนินการลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รุนแรงในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยได้เข้าพบปะพูดคุยและให้กำลังใจให้กับครอบครัวของเหยื่อผู้เสียชีวิตผลการปฏิบัติในการเยี่ยมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จากชุดชปกรและเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของหน่วยเข้าดำเนินการช่วยเหลือโรงพยาบาลในพื้นที่ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเพื่อคัดแยกและสอบประวัติผู้เข้าฉีดวัคซีนในการลงพื้นที่เข้าฉีดวัคซีนให้กับคนชราและผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเข้ารับวัคซีนยังสถานที่ทำการฉีดวัคซีนได้ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดชุดชปกรของหน่วยลงพื้นที่เข้าสนับสนุนด้านกำลังพลในงานก่อสร้างและปรับปรุงวัดมะลุมตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาโดยดำเนินการเข้าปรับปรุงตามสถานที่ต่างๆตามที่ได้รับการร้องขอผลการปฏิบัติในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ลงพื้นที่ช่วยซื้อสินค้าของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยทางหน่วยนั้นได้ลงพื้นที่รับซื้อฝรั่งจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรจากกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าเก็บรถสะพาน เอ็ม เอฟ บี ณ ตำบลจันอัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โดยการเข้าเก็บสะพานในครั้งนี้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามลงพื้นที่เข้าพบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รุนแรงในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยได้พูดให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบผลไม้เพื่อเป็นการแสดงถึงความห่วงใยต่อครอบครัวเหยื่อผู้เสียชีวิตรับมอบสิ่งของบริจาคจากกำลังพลของหน่วยซึ่งเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะจำนวน หก อันเพื่อนำไปทำถุงยังชีพเพื่อการศึกษาสำหรับใช้ผลิตอักษรเบรลให้แก่ผู้พิการทางสายตาเพื่อมอบให้แก่มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยจากกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนภารกิจรื้อถอนศาลาวัดบูรและขนย้ายสิ่งของเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อประชาชนที่เข้ามาทำบุญภายในวัดตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ชุดปฏิบัติงานด้านงานกิจการพลเรือนของหน่วยลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในการลงพื้นที่ช่วยเหลือคนชราและผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถทำการเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้พร้อมทั้งดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการรับบริจาคให้กับประชาชนในหมู่บ้านใกล้เคียงในโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเพื่อมอบให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาสและดำเนินการเข้าซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เปิดโครงการธนาคารขยะสร้างรายได้ตามนโยบายของประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกเพื่อให้กำลังพลและครอบครัวนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นำมาฝากขายณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับกำลังพลและอีกทั้งยังฝึกให้กำลังพลและครอบครัวมีวินัยในการเก็บขยะมาฝากขายเพื่อเป็นการลดมลพิษที่เกิดจากขยะ จัดกำลังพลของหน่วยจำนวนสองนายเข้าสนับสนุนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ผลการปฏิบัติในทุกวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดกำลังพลจำนวน ยี่สิบ นายร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาเพื่อจะนำโลหิตไปมอบให้กับโรงพยาบาลที่ประสบภาวะขาดแคลนโลหิต ผลการปฏิบัติสามารถบริจาคได้จำนวน สิบหก คนได้ปริมาณโลหิตจำนวน เก้าพัน ซีซี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม ร่วมกับส่วนราชการและกองพันทหารช่างที่ สาม กองพลทหารราบที่ สาม ร่วมกันจัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาให้กับน้องๆให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองโสมงพร้อมทั้งทางหน่วยได้นำรถครัวสนามมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้รับประทานผลการปฏิบัติได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนเป็นอย่างดี กองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามขอจบบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ครับ